เห็นควยอายบ่น้องเห็นควยอายบ่ไอหาจังใดก็บ่พอเป็นตาสะอ่อนโตบักใหญ่เห็นบ่น้องลาควายดอนโตใหญ่จักว่ามันลีอยู่ลืบใดอายก็เลยย่างเข้าไปถามว่าเห็นควายอายบ่
มีช่องม้าช่องหนึ่ง มันบอกว่ามึงอายคนบ้างไหม มันใช้คำถามนี้
อืม อืม
ไอช่องม้าขี้เลือนน่ะ
อายทำไมอ่ะ
กูจะตอบมึงว่ากูไม่อายเพราะว่ากูทำก่อนมึง
อืม
โอเค มึงน่ะสมควรอายที่มึงมาเดินตามรอยส้นตีนกูอยู่นี่
ไม่รู้คอนเทนต์จะทำอะไรก็เอาแต่ลูกกูไป
เออ นั่นแหละ
เอาลองสิถ้าเก่งจริงๆลองทำเป็นคลิปของตัวเองไม่เกี่ยวกับกูล่ะ ลองดูว่า จะมีคนเบิ่งซ้ำใดเนาะอืม
อีตัวหนึ่งมันเข้าไปอยู่หรอก20 ครั้ง100 ครั้ง เออ มึงก็ได้ยอดวิวจากพวกมันนั่นแหละ ปล่อยคอมเมนต์ไปด่ากู แล้วไม่ต้องถามอีกนะว่าอายคนบ้างไหม
อืม
กูจะถามมึงย้อนกลับว่ามึงอายบ้างไหมมึงมาหาแฉชาวบ้านน่ะแฉที่เรื่องไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อืม
เออ
เสือกเรื่องชาวบ้าน
ถ้าแน่จริงนะมึงไปหาขุดเอาเรื่องจริงมาเว้าแล้วกูสิบ่เถียงมึงจักคำ ถ้าเรื่องที่พวกมึงมโนนะมึงควรเดี๋ยวบาปกรรมจะกินสมองเน่าๆของพวกมึง
อืม
จะบอกไว้ให้ โอเค นี่มักจกกูนี่มาใกล้ๆเพียงฟาดแขวเหียรถเออ
อ่ะลาพี่ลาน้องไป
บอกไว้ซ้ำนั่นแหละกูบ่อายดอกกูเห็นมันมึงตายกูละ แข่งกระโหลดมึงกับกูนะ ทำถ้าแน่จริงนะทำให้มันได้เงินเขาจะเรียกคนฉลาด ถ้าทำไม่ได้เงินเขาเรียกคนโง่เติมอินเทอร์เน็ตหมดเงิน หมดเงินเปล่าๆเออ ถ้าเฮ็ดคลิปนะเฮ็ดนะมันมีโฆษณาหรือทำให้มันมีรายได้
มันก็สิเว้าอีกแล้วว่าอันกูบ่ได้เติมเน็ตเด้อกูใช้ Wi-Fi อยู่สิว่าอีกแล้ว
เอามึงก็เสียรายเดือนไหมไวไฟนะ เออ